อืม สวัสดีครับ ผม อ่ากลุ่ม ไอ ที Rhythm นะครับ สมาชิกมีการสองคน ผมนายวุฒิชาติ ยี่สุนแก้วครับ แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศเลขที่ ยี่สิบสาม ครับ
ผมนายอนันตชัยบุญทีครับ แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศเลขที่ ยี่สิบห้า นะครับ
ระบบกรณีศึกษาของข้าพเจ้านะครับ มีระบบความอ่าระบบควบคุมยานยนต์เทคโนโลยีในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ด้วยดาวเทียมครับผม อ่า สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการรวบรวมข้อมูลนะครับ ได้แก่รวบรวมพื้นที่และพิกัดบนโลกใบนี้นะครับ ว่า อ่าอยู่ที่ใดพิกัดใดเราสามารถ fix ได้นะครับ ข้อสองคือรวบรวมข้อมูลสินค้ายานยนต์ที่ผลิตออกไปนะครับ ว่าเราผลิตสินค้าไปที่ไหนบ้างและใครซื้อของเราไปบ้างครับ เราจะได้รวบรวมถูกนะครับ ข้อสามคือรวบรวมตำแหน่งดาวเทียม เพื่อหาพิกัดนอกโลกนะครับ ว่า สินค้าที่เราอยู่นั้นอยู่พิกัดใดนะครับผม อ่าข้อสี่ครับรวบรวม วิธีการผลิตนะครับ ควบคุมสัญญาณเพื่อตรวจสอบดาวเทียมนะครับ ว่ามันสามารถสื่อสารถึงกันได้ไหมว่ายิงพิกัดมาปุ๊บแล้วก็ดาวเทียมสามารถไปสกัดการดำเนินรถหรือว่า อ่าการเคลื่อนที่ของรถนะครับ ข้อห้าครับรวบรวมเทคโนโลยีของยานยนต์สมัยใหม่ครับ เพื่อให้เราผลิต product ได้ทันสิ่งที่เราต้องการควบคุมนะครับ อ่านี่เป็นต่อไปเป็นแบบวิเคราะห์ทดสอบนักวิเคราะห์ระบบสมัยใหม่นะครับสิบข้อที่เราตั้งขึ้นมานะครับ
ข้อหนึ่งนะครับก็คือคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับของหน่วยประมวลผลในการออกแบบนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ข้อสองครับคุณลักษณะของบุคลากรในการออกแบบระบบมีอะไรบ้างนะครับ ข้อสามครับหลักในการพัฒนาโปรแกรมมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนข้อสี่นะครับ นักวิเคราะห์ระบบแบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ห้านะครับโปรแกรมประยุกต์ส่วนใหญ่พัฒนามาจากโปรแกรมใดนะครับ ข้อที่หกนะครับนักวิเคราะห์ระบบมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ ข้อเจ็ดนะครับระบบปฏิบัติการใดในคอมพิวเตอร์ที่ใช้แพร่หลายมากที่สุดนะครับ ข้อแปดครับ ระบบปฏิบัติการใดในคอมพิวเตอร์สามารถดาวน์โหลดมาพัฒนาเพื่อเป็นเวอร์ชันของตัวเองได้นะครับ ข้อเก้านะครับ ระบบปฏิบัติการใดในสมาร์ทโฟนนะครับที่สามารถโหลดมาพัฒนาและใช้ได้ฟรีนะครับ ข้อสิบนะครับในอนาคตปี สองพันยี่สิบ นะครับ สายมีเดียชนิดใดนะครับที่นิยมใช้มากที่สุดนะครับ ครับ
ครับ
ต่อไปก็เป็นพรบนะครับ พรบของการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ซึ่งเราได้ยกตัวอย่างมาห้าตัวอย่างนะครับไปดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ข้อหนึ่งครับนาย A เข้าไปจารกรรมข้อมูลทาง Facebook ของนาย B นะครับ มีความผิดฐานลักทรัพย์นะครับของผู้อื่นนะครับ ข้อสองครับ
ข้อสองนะครับนาย X นะครับโพสต์รูปภาพอนาจารลงในโซเชียลมีเดียนะครับ
ครับข้อสามครับนายกได้พิมพ์ข้อความจับช่วงสถาบันนะครับ ถือเป็นความผิดนะครับ
ข้อสี่นะครับนายขอโหลดภาพยนตร์นะครับมาจากเว็บไซต์นะครับแล้วมาปั๊มต่อนะครับเพื่อจำหน่ายต่อนะครับก็มีโทษในฐานลักทรัพย์เหมือนกันนะครับ
ข้อห้าครับนางกให้ข่าวสารนั้นเป็นเท็จครับ แล้วให้ร้ายผู้อื่นในโลกไซเบอร์ครับ ถือเป็นความผิดฐานอ่า ให้เท็จนะครับ แก่ผู้อื่นนะครับ อาอาจารย์ผู้สอนของเรานะครับ วันนี้เป็นอาจารย์ประกรณ์ปัญญาดีนะครับ เราขอจบการนำเสนอทางโซเชียลมีเดียแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ